วันนี้มากินข้าวกับแม่น้องกันนะคะ เรามาดูเมนูกันเลยค่ะ วันนี้ผัดกุ้งใส่สตอนะคะ นี่ค่ะ ผัดกุ้งสดใส่สตอค่ะ นี่ค่ะ ทำเองนะคะ ผัดเองไม่ได้ถ่ายค่ะ ตอนที่ทำไม่ได้ถ่ายนะคะ กุ้งใส่สตออร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ ใส่ต้นหอมด้วยค่ะไข่เจียวใส่ต้นหอมมันจะอร่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูค่ะ พริกปลาทูนะคะ ปลาทูนี่ต้องใส่หน่อไม้ดองจะอร่อยค่ะ ตำเสร็จแล้วก็มาคั่วให้มันแห้งเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ดองเข้าไปค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีผักสดนะคะ มีแตงแล้วก็มีมะเขือเหลืองค่ะ แล้วก็มี หน่อไม้ต้มนะคะ ใบโหระพาค่ะ หัวปลีนะคะ แล้วก็ผักสลัดด้วยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ มานะคะ ใครจะกินมาช่องนี้นะคะ ดอกรัก channel นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องน้อยๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ รักก็แวะเข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ ใช่ก็กดแชร์ให้หน่อยค่ะ ถ้าไม่รักก็ผ่านนะคะ นี่ค่ะ เมนูยั่วๆนะคะ น่าทานไหมคะ กินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ เข้ากันดี กุ้งกิโลนึงนะคะ ผัดหมดเลยค่ะ สตอก็ครึ่งโล ผัดหมดเลยค่ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นไข่เป็ดนะคะ เอาไป เจียวใส่ต้นหอมจะอร่อยมากค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องไหนที่แม่น้องกันยังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวแม่น้องกันจะไปแต่ทุกบ้านเลยนะคะ บางทีแม่น้องกันก็ลืมนะคะ แม่น้องกันขายของค่ะ บางทีก็ลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็แม่น้องกันขอตัวทานก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ผัดสตอยั่วๆจ้า